เสียงฝน ทุกคนอาจจะได้ยินฝนตกเสียงฝนตกนะคะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนท่านะ แยะ โอเคขอข้ามแบบ มาแล้วแต่ได้ยินเสียงฝนตกหนักเถอะ มันได้ยินฝนตกหนักอย่างแรกจริงจริงเอาต้องใช้กับอีโมดที่ใช้ท่าบอดมาร์กนะ ถ้าไม่ใช้บอดมาร์กแต่ตัวละครอื่นก็ใช้ได้แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่ขยับมันก็ใช้ไม่ได้ อย่างแรก ใช้นี้เปิดนี้แล้วเปิดไฟฉายแหละถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ซื้ออันนี้ก็ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยอีโมดนี้ วิ่งไป หรือนั้นกดสไลด์ แล้วไป อันนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่แบบ ทุกคนอาจจะรำคาญเสียงที่บ้านผมตกเลยนะ ถ้าพูดอะไรไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยครับ มาเดี๋ยวสอน เมื่อกี้แรกเปิดนี้ก่อน พอเปิดนี้รอ วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงให้ถึง332หรือเป็นผู้เล่นใหม่แค่ที่32ใช่ผมซื้อนั้นมามันจะเป็น335แล้ววิ่งไปเรื่อยปุ๊บแล้วกดสไลด์ ไม่ยังไหวไป ทำนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบบได้นะ ไม่ทำยากมากเลย เนี่ยดู ไม่ใช่ทำเนี้ยทำให้มันขึ้นประมาณเหมือนตอนที่เราวิ่งปกติอ่ะ มันยากอ่ะ เนี่ยวิธีเนี้ย ให้มันเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยให้มันเป็นอย่างเงี้ย มันนี่นะครับขอโทษนะครับก็เผื่อไม่ได้ยิน ไม่ต้องขออภัยเลยครับ ตกฝนตกเมื่อกี้ผมก็ตกใจเหมือนกันเนี่ย โอ้ ฟ้าฝนยังตก ไม่เชื่อฟังเสียงดู ดีไหม ฝนตกอย่างหนักอ่ะ เพิ่งตกอยู่เมื่อกี้มันตกอีกแล้ว ดังจัด เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาช่วย มาช่วยแล้ว เดี๋ยวแค่รอ นะครับ เดี๋ยวแค่รอ เดี๋ยวแค่รอ เราจะต้องรอนานหน่อย ต้องรอเวลาแบบ ต้องรอเวลารอบถัดไป เนี่ยเวลารอบถัดไปนะ AFK เราจะเก็บนาทีละ อีก 10 วิ 1 10 วิเดียว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา เดี๋ยวดูเหรียญกันหน่อยที่ได้เท่าไหร่ 214 เอง 200 มันถึงแหลกมากเนี่ย ฝนจะตกหนัก ไม่ยินนะ ต้องขออภัยด้วยครับ ขออภัยในการนำเกมครับ มีคนดูก็จะลงครับ วันนี้จะทำอะไรนะ ทุกคนบอกที ใช่ครับ วันนี้เราจะมาอะไรวะ อ๋อ แป๊บนึง เอาจำไม่ได้ วันนี้เราจะมาฝึกนี้นะ วิธี dash วิธี emote dash นะ วิธีทำ emote dash กดที่อย่างนี้ แล้วกดรอ สไลด์ แล้วไป นี่ได้แล้ว กว่าจะได้ ต้องเชี่ยวชาญมากเลยอะ ไม่ใช่คนที่เล่นไม่ค่อยเป็นอะ ทุกคนที่เชี่ยวชาญก็จะเล่นได้เล่นดูโกงนะ ตอนคนอื่นที่เชี่ยวชาญเขาเล่นมันจะเล่นง่าย ได้ความฝึกเล่นมันจะไม่ง่าย เล่นวนกับมาริโอเลย เฮ้ย เฮ้ย รอดดิ ไปเด้อ ไป ฟึด ฟึดขึ้นไป นี่ขึ้นไป งั้นเอาจบแค่นี้ก่อนไหม ตอนนี้ผมจะแตกกันเนี่ย แค่นี้